สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกันใน EP ที่ 1 กับเกม GreenHell นะครับ เกมแนวเอาชีวิตรอดในป่า Amazon นะครับ ใน EP นี้นะครับผมจะสาธิตวิธีการ เอาชีวิตรอดในป่านะครับ แล้วก็จะสาธิตวิธีการหาอาหารนะครับ การสร้างอาวุธ รวมทั้งแนะนำระบบเกมเบื้องต้นให้กับทุกท่านทราบนะครับ เริ่มต้นนะครับตรงเครื่องมือนะครับ เมื่อเรากดตัว B นะฮะเราก็จะมีโหมดให้เรากดมากมายนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ สมุดในการสร้าง กิจสิ่งก่อสร้างหรือ ที่พักหรือแม้แต่กองไฟนะครับ เราก็จะสามารถกด ตัว N ได้นะฮะ ตัว B นะฮะ แล้วก็มี กระเป๋านะครับมีกระเป๋าก็จะมีหลายช่อง ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่มีกระเป๋าเนาะเราก็ยังไม่มีของ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ จุดที่แสดงพลังชีวิตนะครับ แสดงสตามิน่าก็คือพลังงานนะครับ และก็แสดงสุขภาพจิตนะครับ ถ้าเกิดพลังชีวิตเราหมดโอเค ทุกเกมคือพลังหมดก็คือตายนะครับ ถ้าเกิดความเหนื่อยนะครับ พลังงานหมดเราก็นั่งพักมันก็จะฟื้นคืนมาหรือนอนหลับนะครับ แต่ถ้าเกิดพลังใจมันหมดนะครับ เราก็จะเป็นบ้านะครับ อยู่ในป่าเนี่ย ก็มีโอกาสเป็นบ้าได้นะครับ3จุดนะ เป็นบ้าก็จะเห็นภาพหลอนนะครับ เห็นคนป่าเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ มาทำร้ายเนาะ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ จากการที่เราไม่มีอะไรนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องหาคืออาหารที่พอเก็บได้ก่อนนะครับ อย่างเช่นกล้วยนะครับ มีกล้วยไหมกล้วย1หวี มีกล้วย2ลูกโอเคครับเราได้กล้วยมาแล้วสมบัติชิ้นแรกของเรานะครับ ถัดไปมีอะไรฮะ ในป่านี่ก็ต้องระมัดระวังนะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรแปลกๆให้หยุดนะครับ เพราะว่าเราอาจจะเจอแมงมุมเจองูนะครับ เจอแมงป่องได้นะครับ ต้องระมัดระวังถ้าเกิดเราถูกกัดเราก็มีโอกาสที่จะตายได้ในโหมดยากนี้นะฮะ โอเค เราเจอกิ่งไม้ขนาดเล็กนะครับ นี่นะครับ กิ่งไม้ขนาดเล็กมี2ชิ้นนะฮะ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรจะมองข้ามนั่นก็คือเวลานะครับ เพราะป่าเนี่ยมันมีระบบกลางวันและกลางคืนเนาะ ถ้าเรา ทำงานหรือลืมดูนาฬิกาเนี่ยพระอาทิตย์ตกเนี่ยเราหาฟืนหาไม้ไม่ทันเราก่อไฟไม่ทันเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ลำบากมากนะในการใช้ชีวิตอยู่ในป่านะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ 13:42 น.เรามีเวลาอีก ถึง 18 นาฬิกาครับเรามีเวลาอีก5ชั่วโมงเนาะ ที่จะ หาฟืนไฟนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องหาขวานเพื่อที่จะตัดต้นไม้ก่อนนะเราไม่สามารถที่จะตัดต้นไม้ได้นะครับเนี่ย นะครับโอเค เรามีเถาวัลย์หรือเปล่าเนาะหาเถาวัลย์นะครับ เห็นไหม เราเจอหินขนาดใหญ่คลิกขวาครับเก็บ นะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นในการ สร้างขวานนะครับขวานหินนะ โอเค ถ้าท่านผมกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดท่านกด Ctrl ค้างไว้แล้วเดินอย่างเงี้ยแล้วท่านไม่ได้ลุกเนี่ยมันอาจจะวิ่งช้านะครับก็ต้องกดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะบางครั้งมันบั๊กเนาะ ต้องดู อ้าวเราเจอที่พักที่หนึ่งนะครับเนี่ยเราเจอถ้ำแล้วเนาะ ทำไมผมถึงอยากให้มาอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่า เวลาอยู่ในป่านะครับเราก่อกองไฟท่ามกลาง พื้นที่โล่งนะครับฝนตกลงมากองไฟเราก็จะดับนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีเราควรที่จะหา บริเวณพื้นที่ที่เป็นโพรงถ้ำนะครับเพื่อที่จะก่อไฟนะครับ ไฟเราก็จะอยู่ได้ทั้งคืนนะครับ เราไปดูที่ในถ้ำมีอะไรมีหินอัคนีนะ นี่หิน obsidian นะครับ เนี่ยก็จะมีหินอยู่2ชิ้นนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเรา วางแผนสร้าง อะไรก็กด N นะครับ เราสร้างที่ก่อไฟก่อนเลยอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะหาเนื้อหาอะไรมาย่างนะครับเนี่ยไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ เราก็จะหากิ่งไม้มาตั้งบริเวณนี้นะไฟก็จะได้ไม่ดับนะครับก็จะ สร้างที่พักนะฮะทำแปลนไว้ก็ได้ สร้างที่นอนก่อนนะมีที่นอนไหม อันนี้ที่นอนแบบนี้จะไม่สามารถเซฟเกมได้นะครับ ต้องเป็นที่นอนแบบ นี้นะครับ นี่ต้องเป็นแบบนี้จะทำให้เราบันทึกเกมได้ซึ่งเราจะต้องใช้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราก็ต้องใช้พลังงานพอสมควรนะครับนี่ตรงนี้นะ นี่นะครับ นี่แล้วเราก็จะสร้างตรงนี้สร้างกองไฟตรงนี้นะครับที่นอนพักนะครับ โอเค ไปเราไปหากิ่งไม้กันเถอะนะฮะตอนนี้เราไม่มีกิ่งไม้เลยนะฮะ กิ่งไม้ขนาดใหญ่ท่อนไม้เราเจอละ เนี่ยเราเจอท่อนไม้ขนาดใหญ่ละ ท่อนไม้ เนี่ยนะฮะเนี่ย เราเจอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะสร้างหินเลยนะฮะกดประดิษฐ์นะครับ กิ่งไม้ใหญ่นะครับ เอ้าเราไม่มีเชือกนะครับเราต้องหาเชือกก่อนเราไม่มีเชือกเนาะ เชือกอยู่ไหนเชือกอยู่ไหนหาเชือกก่อน เชือกไม่มีเลย เชือกอยู่ไหน โอเคเชือก โอเคเจอเชือกแล้วนะครับ นั่น ได้ยินไหมฮะ นี่ จริงๆเราทำขวานหินได้นะเป็นขวานหินนะได้แต่เราไม่ทำเพราะว่าขวานหินมันจะ คุณภาพมันจะน้อยกว่าขวานอัศนีนะครับเราใช้หินอัศนีไปเลยนะครับ นี่อาวุธชิ้นแรกเราได้แล้วนะครับ นะครับ แล้วต่อไปนะครับ เราก็จะ มาก่อไฟกันครับ นี่ ไม้เราก็ได้แล้วนะไม้มีซุง ไม้หนึ่งต้นจะมีซุงอยู่3ท่อนนะครับนี่ เก็บเลย คลิกขวาเก็บนะครับ เก็บไม้กระดานนะครับ หอกยาวนะครับเราก็สามารถที่จะทำหอกได้นะ ประดิษฐ์ได้เลยนะ ใส่หินซะหน่อยนี้ได้ไหม ใส่เชือกได้ไหม ไม่ได้แฮะ ทำยังไงดี เอาไม่เป็นไร ประดิษฐ์หอกแหลมก่อนแล้วกันเอาไว้แทงปลาเดี๋ยวเราไปแทงปลากัน แล้วก็ประดิษฐ์อะไรครับ ประดิษฐ์ มีดนะมีด โอเคนะครับ เราเก็บ นะครับเก็บนะครับทิ้ง โอเค ตอนนี้ ฝนก็ตกแล้วนะครับเราจะ หา ปลามาแทงกันดีกว่านะครับ เนี่ยเรามาแทงปลาดีกว่า ไม่ไหวแล้วนะ ต้องหาอาหารนะครับเมื่อเรามีอุปกรณ์แล้วเราก็ต้องหาอาหาร ผมจะสาธิตวิธีการ แทงปลานะ ในน้ำนี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ระวังปลาปิรันย่านะปลาแบนๆเนี่ยปลาปิรันย่ามันกัดเราได้นะมีแผลนะ นี่ เห็นปลาสีดำๆไหมฮะ นี่มันจะมีปลามังกรอยู่ตรงนี้นะ แป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวรอปลามังกรเดี๋ยวเรารอจับปลามังกรสักหน่อย นี่ได้ไหมโอ้โหเราได้ปลามา1ตัวนะครับ2ตัวนะครับ มีไหม3อุ้ยไม่โดน อันนี้มันต้องโดนสิเป็นไง ได้มาแล้ว3ตัวไหม อ่ะเราได้ปลามา3ตัวนะครับโอ้โห โชคดีจริงๆเลยนะครับได้ปลามา3ตัว แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันต่อนะครับก็เดี๋ยวขอจบ EP นี้ไปก่อนนะครับเพื่อจะไม่ให้เป็นการเสียเวลาเกินไปนะครับแล้วมาเจอกันใหม่ EP ที่2นะครับสวัสดีครับ